กันต่อเลยนะคะ ข้อขัดแย้งระหว่างอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนีย คาราคาซังมายาวนานนะคะ มีความพยายามที่จะคลี่คลาย แต่ดูเหมือนไม่เป็นผล หนึ่งคนที่พยายามจะเป็นกาวใจคลายในเรื่องของปมปัญหาขัดแย้ง ก็คือผู้นำรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ เมื่อวานนี้ปูตินก็ประชุม มีการประชุมพูดคุยกันนะคะ ทางโทรทัศน์เมื่อวานนี้ แล้วก็มีหนึ่งข้อมูลที่ปูตินเองเป็นผู้เปิดเผยเลยคุณผู้ชม บอกว่าตัวเลขหลังจากการที่เกิดสงครามนะคะ ในพื้นที่นากอโนคาราบักเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะคะมีคนเสียชีวิตไปแล้วเกือบ ห้าพัน ราย ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับทั้งทางอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานที่เขาเคยรายงานก่อนหน้านี้ ล่าสุดประธานาธิบดีของรัสเซียบอกเลยนะคะว่ายังคงเดินหน้าในการเคลียร์ปมปัญหาขัดแย้ง มีการหารือกับทั้งนายกรัฐมนตรีอาร์เมเนีย นั่นก็คือนิโคปาชิเนียนนะคะ รวมไปถึงเขาก็มีการพูดคุยกับผู้นำของอาเซอร์ไบจาน นั่นก็คือประธานาธิบดีอิลฮัมอาลีเยฟพยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะให้หยุดยิง ให้หยุดสงครามที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ปูติน ปูตินเองเนี่ยยืนยันคุณผู้ชมบอกว่าจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสงครามความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น แล้วเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับประเทศตุรกีที่ออกมาสนับสนุนอาเซอร์ไบจานในความขัดแย้งที่มันมีอยู่ และปูตินก็บอกนะคะว่าประธานาธิบดีของตุรกีอาจจะดูเหมือนคุยด้วยยาก แต่ก็เป็นนักการเมืองที่ยืดหยุ่น แล้วก็เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้สำหรับรัสเซีย ในขณะเดียวกันสิ่งที่ปูตินเรียกร้องเมื่อวานนี้ก็คือเรียกร้องไปถึงสหรัฐคุณผู้ชม บอกว่าอยากจะให้อเมริกาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือการแสวงหาสันติภาพภายในภูมิภาค โดยการทำงานอย่างพร้อมเพรียงไปพร้อมกันกับรัสเซีย หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมรัสเซียถึงเสนอตัวเป็นสื่อกลางในครั้งนี้ จริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยเป็นกับทั้งพันธมิตรทางทหารกับอาร์เมเนีย แล้วก็มีฐานทัพในประเทศด้วย ในขณะเดียวกันรัสเซียเองก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับอาเซอร์ไบจานด้วยเหมือนกัน สิ่งที่ปูตินอยากเห็นก็คือความสงบที่เกิดขึ้น ตอนนี้เลยมีความพยายามที่จะเรียกร้องหลายฝ่าย ให้มาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เพราะว่าตัวเลขตอนนี้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นในนากอโนคาราบักเนี่ย ห้าพัน แล้วนะคะ คนเสียชีวิต